ย่างมาใส่บาตรที่นี่ใส่แยกเพิ่นก็ใส่บาตร
ขอให้จับได้พยายสามไปรับยายสามมาพ่อผมอ๋อมาใส่
เพิ่นก็มา เอิ้นชื่อถือว่านะ เพิ่นซื้อหยังอาหารมาออกไปเนี่ย
เอาให้มันสัดๆเด้อ
นี่ดิ
วิ่งมาเรื่อยๆหลังสุดท้ายอ่ะ หลังสุดท้ายก่อนถึง เดี๋ยวแสลมโทรถามระบายก่อน
เชิญเด้อวันนี้วันนี้วัน กระหึ่ม
เออในนี่ดิ เออไปอยู่วัดอยู่
ต้อตะเคียนนี่ไปได้มาจากไสครับ
อ๋อได้มาจากหน้าจ้ะ
อ๋อ
เพิ่น มาเข้าฝันแม่โคมาหลอกข้องเพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน นางหนึ่งเพิ่นอยากไปอยู่วัดไปอยู่วัดบรรพต
อืม
สองนางนี่เพิ่นมาอยู่น้ำ มาขออยู่บ้าน ก็เลยว่า พระอาจารย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยมาขอก็เลยว่าเอาไปอยู่วัดก็ไป บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเข้าฝันลุงผู้เพิ่นอันนี้นะ เออ ลุงเพิ่นก็เลยโทรมาก็เลยว่าเพิ่นอาจารย์เพิ่นมาขอก็ให้
ฝันว่านาลานี่ไปหา
อืม
ไปหาดีใจ ก็เลยมาถามนาลาว่านาลามี เจ้าเป็นหยังวอเลยถามใจอย่างเงี้ยก็เลยมีพระอาจารย์นี่มาขอ วันที่จะไปบอกนั่นนะ
เพิ่นขอตอนเช้า
ขอตอนเช้า
เออ ตอนแรกมาเพิ่นก็ไปหาลุง
ตอนเย็นนะมาหาอาจารย์
อืม
ให้ในครอบครองพระราชทาน อันนี้มันที่ฮัดทับบ้านตัวนี้ ครับ
เอาเลยเขากันได้เลย
ไอ้ก็ถูกหวยได้หลาย ก็จะได้มาเฮ็ดห้องให้อยู่
จะออกตรงฟ้ามหนาเขาอ่ะ
เอาสิ่งที่ผิด
เพราะว่าหลายมือมันบ่มี
เหนือทิศใต้ ดีก็ดีจงตะเปอเขาไม่แก้ว
มันเป็นภาระ
สาธุ
แต่ทางน้ำ
สาธุ ชุสรยนาติกรยเตโตจิติยังชยเตโตยะติสรยะนะมนังอันติโยติกราชิติปิติยะติกรังติโยติกโรชิจโสโยโสโยโมหาลายติกรังชิยติทิปิยะยะนังติโตปีนะโมพุทธยะอาติติยะติกรังหาลายนังอันติโยติกโร
มือไอ้บ้านอาติ๋มเพิ่น บ่ พอรถไปวินทำพิธีถวายแล้ว
มา
แม่
รับบุญนำกัน
ติกรายนะติโตตินะโมพุทธยะอาติติติปิโสนะโมพุทธยะปิยติกรังอายติกรติตุติกิยติกรัง
ให้พา
ติกิยติกราช5970 0 7 9มันลบเลขมันจะเป็นอย่างนี้
รัฐบาล3 ใบแต่
ถ้าเพิ่นให้เฮาก็จะเป็นหว่า
แดดมันสะท้อนแดดมันสะท้อน9
จะได้
กับ 6ตัวเดียวกัน
อันเนี้ย 3
มันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เราจะดึงอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะ
1มี2มี5ในเลข1ในเลข 2อันนี้เลข5
แม่นบ่แม่น
แม่นว่าแม่น
ว่าให้เบิดก็เบิด
ให้เบิดให้ไปเบิดนั่นล่ะ
ในเมืองหาที่มาอยู่
บ่ไว้ดอกไปอยู่วัดอยู่ว่า
ไหน
เสร็จ
รากแก่น รากฐาน
ซื้อมา
1เนี่ย510
510
อยู่ที่บ้านเราเห็นเมื่อกี้เป็น5125ที่ทาย
มาอยู่วัดอยู่ว่าเปิดหูเปิดตาทาแป้งหอมๆมาครับมาคูนให้อาจารย์เพิ่น
ให้ถือก่อนที่ลา
ถ้าคำถ้าคู นถ้าลิปสติกให้เปิดปากเปิดคอ
ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภก่อนนะจ๊ะนี่ออกพรรษาจะมาขอเรา
กินหน่อยๆให้รวยๆ
จะมาขอเราไหม
เออ
ให้เขาจำศีล
เออ
ให้เขาจำศีล เครื่องสำอางแป้งลิปสติกน้ำยาทาเล็บส่วนตัว
อย่ากินดุอย่ากินดุหลายล่ะ
ยาทาเล็บ
จำศีล
เสียงป่ะ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้ากินอดกินอยากมาอยู่
ใช่ไหม
ลง
ถ้าทั้งเจ้าของถ้าทั้ง
นี่ล่ะนี่นี่บ่นี่ เดี๋ยวสิใบมา หนูไม่ใช่คนไทย
เนี่ยเลขไทย เลข8เนี่ยเลข8ไทย
โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทองสิได้มาเฮ็ดหลังคาให้
สีแดง แล้วก็ไอ้ ยาทาเล็บสีแดงกับ
ถือไว้เด้อมันหัว
เสื้อสีเขียวนี่จ้ะ
ท่านไผเนาะว่ามี
ชุดไทย
ที่สำอาง
ซื้อวัดอยู่เด้ล่ะ
ไป
คือว่า
อ้อมไปอ้อมมาอยู่หั่นล่ะ
บ่2 โลบ่เหมาะมานี่